สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้วันวันศุกร์นะที่ สิบเจ็ด นะพฤศจิกายน กลับมาเจอเจอกับทีเด็ดทายสกอร์สูงต่ำที่ อี พี สี่ ครับ เช่นเคย นะเริ่มต้นก็ต้องบอกกล่าวกันก่อนนะครับว่าผมตั้งราคา สอง ลูกครึ่ง ไว้ใน เก้าสิบ นาทีนะ เพื่อง่ายต่อการทำคลิป เพื่อง่ายต่อทำความเข้าใจว่าไหนต่ำอันไหนสูง นะครับ ถ้ามองสูงก็คือเกมนั้นมีสามประตูขึ้นไป ถ้ามองต่ำเกมนั้นก็มีไม่ถึงสามประตู แต่พอเจอราคาจริง ท่านจะอะแดปยังไงก็แล้วแต่ แต่ยังอยากให้เน้นครับ ถ้าผมบอกสูง เจอราคาไหนก็กดสูงครับ ถ้าผมบอกต่ำเจอราคาไหนก็บอกต่ำนะ เพราะผมทำไว้แค่ให้เข้าใจง่ายๆว่าสองลูกครึ่งในเก้าสิบนาที นะ เข้าใจตรงกันนะ ใน อี พี สี่ นะครับ ทายสกอร์สูงต่ำค่ำคืนวันนี้ผมจัดมาฝากคือโปแลนด์ กับสาธารณรัฐเช็ก ห้ามพลาดในประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วย ขอบพระคุณมากๆครับ โปแลนด์กับสาธารณรัฐเช็กนะศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ แข่งขันกันตอนตีสองสี่สิบห้า ราคาปกติก็คือโปแลนด์ต่อปลาปลาลบห้า สองทีมนี้ พวกเขา ต้องการ แย่งกันผ่านเข้ารอบ โดยตรงเลย โดยตรง เงื่อนไขเกมนี้นะ เอาแบบเบื้องต้นแบบ แบบเปิดๆเลย โปแลนด์จะต้องชนะให้ได้ สถานเดียวในขณะที่สาธารณรัฐเช็กจะต้องไม่แพ้ นี่เลยง่ายๆตรงๆเลยในกลุ่มนี้ คู่นี้สถานการณ์มันเป็นอย่างนี้ เพราะมีความเหลื่อมล้ำเรื่องของการแข่งขัน จำนวนเกมที่น้อยกว่ามากกว่าอยู่โปแลนด์เนี่ยมาเล่นไปแล้วเจ็ดเกม ส่วนเช็กเนี่ยมาเล่นไปแล้วหกเกม เพราะนั้นเงื่อนไขบางอย่างมันทำให้มีความได้เปรียบเสียเปรียบกันอยู่ แต่เอาแหละเรื่องนั้นมันก็คือเรื่องของการแข่งขัน เรากำลังพูดถึงทายสกอร์สูงต่ำของเกมคู่นี้ ไป ไปดูพร้อมๆกัน การเจอกันของทั้งสองทีมนี้ ในช่วงห้าครั้งหลังสุด จะเห็นครับ นะ เห็นนะ ตามลูกศรนะ ห้าครั้งหลังสุดจะเห็นว่าพวกเขาจบด้วย สกอร์ต่ำสามครั้ง สกอร์สูงสองครั้ง ถ้ามองในแง่ของ เกมนี้กดดัน ทีมหนึ่งจะต้องไม่แพ้ ทีมหนึ่งจะต้องชนะ โอกาสที่จะยื้อยื้อ ยึกยึกยักยัก เบียดเบียด มีสูงมาก เพราะว่าอาการออกต่ำเปอร์เซ็นต์สูงมากครับ การเจอกันของทั้งสองทีมนี้ และเมื่อแยกดูผลงานห้าเกมหลังสุดของโปแลนด์ ปรากฏว่าเป็นไงครับ ห้าเกมหลังสุดสูงเดียว สูงเกมเดียว ต่ำมาสี่เกมติด ออกต่ำมาสี่เกมติดกับทีมอย่างโปแลนด์ คือ ก็เก่งนะยิงประตูได้และไม่เสียประตูเลย แต่ก็อย่างว่าแหละครับเกมนี้จะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าแต่เปอร์เซ็นต์มันออกต่ำชัดเจนมากอ่ะ ไปดูทางฝั่งทีมเยือนกันบ้างทีมเยือน ห้าเกมหลังสุด ก็จะเห็นว่าออกสูงต่ำสาม จะแดงให้เห็นเลยว่าโหไล่มานี่ตั้งแต่การเจอกัน ก็ออกต่ำเปอร์เซ็นต์สูงกว่า แยกกันดูเจ้าบ้านทีมเยือนก็ออกต่ำเปอร์เซ็นต์สูงกว่า ทั้งเจ้าบ้านทั้งทีมเยือนเลย เพราะนั้นเปอร์เซ็นต์ที่มันจะออกต่ำในเกมนี้มีความเป็นไปได้มาก นอกจากนี้แล้ว ใน เรื่องของการลงทุนของเว็บไซต์ต่างประเทศเกมคู่นี้ โดดเด่นมากการลงทุนทายสกอร์ต่ำโดดเด่นมากๆเป็นอันดับต้นๆเพราะฉะนั้นจากข้อมูลที่เรามีทั้งหมด บอลโอเค ขอฟันธงและบอกเลยว่าจะ ลงทุนคู่โปแลนด์กับสาธารณรัฐเช็กด้วยการ ทายสกอร์ต่ำครับผม นะกดทายสกอร์ต่ำนะครับ ส่วนท่านใดชอบชุด หรือชอบเดี่ยว นะผมจัดตัวมั่นใจสุดเน้นสุดๆสาม อี พี แรกเลยครับ อี พี ละคู่ ชอบเดี่ยวก็จัดไปตามนั้น ชอบคู่ก็เอาไปรวมกันสาม อี พี ได้ชุดหนึ่งพอดี นะจัดเต็มเลย ก็ขอท่านโชคดีร่ำรวยกันทุกๆคนสวัสดีครับ